คุณอาจเคยได้ยินเรื่องราวความโหดเหี้ยมของฆาตกรที่ชื่อว่า Longlegs แต่คุณรู้ไหมว่ามันโหดได้มากกว่าที่คิด จนต่อให้คุณอ้อนวอนกับพระเจ้า มันก็จะเอาชีวิตคุณไปให้ได้ มาต่อกันที่ EP 2 กับคดีสุดสยองจากฝีมือของนักฆ่าไร้ปรานี และเหยื่อของมันในครั้งนี้คือครอบครัวเฮสซี ปี 1971 คดีฆาตกรรมครอบครัวเฮสซี เอลริดเป็นพนักงานตัวอย่าง เจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ เขาไม่เคยขาดตกบกพร่องต่อหน้าที่ กระทั่งก่อนเกิดเหตุไม่คาดฝัน1วัน เขาขาดการติดต่อ ไม่เข้าเวร ไม่แจ้งลางานกับหัวหน้า และไม่มีใครรับโทรศัพท์ที่บ้านของเขาตลอดทั้งวัน ต่อมาในเช้าวันที่ 12 มีนาคม ปี 1971 เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุจากบ้านดัตโคโลเนียลสีขาวของเอลิทเฮสซีในออยสเตอร์วิลล์ โอเรกอน ซึ่งเมื่อพวกเขามาถึงก็ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ฟุ้งกระจายออกมาจากภายในบ้าน ภายในบ้านพบศพเอริทและรูเบอร์ตาผู้เป็นภรรยา พร้อมด้วยแมรี่แคทลิน ลูกสาววัย 9 ขวบ แต่ละคนถูกแทงมากกว่า 30 แผล ด้วยมีดขนมปังเล่มยาวแบบฟันเลื่อยจากครัวของบ้าน ศพของแม่ลูกถูกพบในชั้นใต้ดินของบ้าน ภรรยาถูกทุบจนหน้าไม่เหลือเค้าเดิม ลูกสาวถูกตัดมือและเท้า ส่วนศพของพ่อถูกพบในห้องนอนใหญ่ เขาปลิดชีวิตตัวเองด้วยมีด หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่าเขาฆ่าตัวตายภายใน1 ชั่วโมง หลังจากฆ่าภรรยาและลูก ไม่เพียงแค่นั้น นกแก้ว สัตว์เลี้ยงของครอบครัวถูกตัดหัวทิ้งไว้ในกรง เช่นเดียวกับคดีฆาตกรรมก่อนหน้า ตรงจุดเกิดเหตุมีการทำสัญลักษณ์สามเหลี่ยมกลับหัวขนาดใหญ่ ด้วยการที่แกะสลักลงในไม้บนประตูหน้าของบ้าน และหมายเลข 666 ประตูหลัง เจ้าหน้าที่พบจดหมายเขียนเป็นรหัสลับใส่ในซองสีชมพูบนตู้เย็น ท้ายจดหมายลงนามว่า Longlegs มีการสันนิษฐานว่าเอริทเฮสซีฆ่าครอบครัวและฆ่าตัวตายเพราะบันดาลโทสะ ในงานศพของพวกเขามีผู้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยหลายร้อยคน แต่ไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะลงมือสังหารครอบครัวตัวเอง บางก็คิดว่าอาจจะโดนปีศาจบงการ สัปดาห์ต่อมาเพื่อนบ้านในละแวกต่างหวาดระแวง หลายคนตัดสินใจพกอาวุธ บางคนได้ผลกระทบทางจิตใจ ไม่เพียงแค่นั้น มีรายงานพบเห็นชายร่างสูง ผมยาวปรกหน้า เดินวนเวียนในพื้นที่ มีข่าวลือว่าลัทธิบูชาซาตานบงการอยู่เบื้องหลัง ตำรวจปฏิเสธทฤษฎีดังกล่าว เมื่อไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน คดีถูกตัดสินว่าเป็นการฆาตกรรมและฆ่าตัวตายของครอบครัวเหมือนกับที่ผ่านๆมา คดีฆาตกรรมยังคงดำเนินต่อ ฆาตกรที่ชื่อว่า Longlegs ยังลอยนวล และใน EP หน้า คุณจะได้เผชิญหน้ากับความอำมหิตของมันยิ่งกว่าเดิม